เมื่อผมช่วยตำรวจที่ถูกจับเอาไว้ใน Red Dead Redemption สอง เช้าวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังล่าไก่เถื่อน สายตาผมก็ได้เหลือบไปเห็นกลุ่มคนที่กำลังยืนทำอะไรบางอย่างอยู่กลางทุ่ง และด้วยความอยากรู้อยากเห็นผมเลยได้เข้าไปส่องดูนะครับ และก็ได้เห็นตำรวจนายหนึ่งโดนจับมัดเอาไว้ เขาพยายามพูดกับพวกโจรว่าพวกเอ็งเนี่ยจับผิดคนแล้วปล่อยฉันไปเถอะจะได้ไม่มีเรื่องบาดหมางกัน แต่โจรเนี่ยมันกลับตอบว่าความบาดหมางของเรามันผ่านมาเกิน สี่สิบ ปีแล้ว จากนั้นก็หันไปถามหัวหน้านะครับว่าจะเอายังไงกับมันดี ซึ่งหัวหน้ามันก็ได้บอกว่าปล่อยตำรวจนายนี้ไป ตอนนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากว่าถ้ามันยังหายใจอยู่ แต่ตำรวจดันพูดสวนขึ้นมานะครับว่านายทุกคนเนี่ยทำให้เลมอยต้องอับอาย เท่านั้นแหละไอ้ลูกน้องมันก็โมโหใหญ่เลยนะครับ ยิงสวนใส่ทำให้ตำรวจนายนั้นดับทันทีนะครับ แล้วก็โดนหัวหน้ามันด่ากลับว่าไม่มีสมอง และหลังจากนั้นมันทุกคนก็ได้ไปชดใช้กรรมด้วยฝีมือของคนที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านอย่างผม แต่ผมดันสงสัยนะครับว่าแล้วถ้าเราช่วยตำรวจนายนี้ตั้งแต่แรกล่ะ มันจะเป็นยังไง ผมเลยทำการย้อนเวลากลับไปผ่าน time machine ของโดเรมอนนะครับ คราวนี้เนี่ยผมได้จัดการพวกมันทุกตัวทันที ซึ่งผมก็สามารถที่จะช่วยตำรวจนายนี้เอาไว้ได้นะครับ และด้วยความดีเนี่ยเขาจึงมอบของในที่เกิดเหตุให้ทั้งหมดเลยนะแม่การเป็นคนดีนี่มันดีจริงๆ
Be a hero, mate.